ครับขอเชิญเจ้าหน้าที่พนักงานของเรานะครับด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ ขอเชิญนะครับ ครับ ถ้าพร้อม ครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันต้นหมื้อนะครับท่านนายกประพันธ์ปัญญานะครับได้ทำพิธีเปิดกรวยดอกไม้ถวายความเคารพและถวายเครื่องราชสักการะครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับลำดับต่อไปนะครับท่านประธานในพิธีจะจุดเทียนนะครับ จุดเทียนชัยถวายพระพรแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเริ่มเป็นดวงแรกนะครับหลังจากที่ท่านประธานได้จุดเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะจุดต่อจากเทียนชัยของท่านนายกนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบนะครับเราถึงจะเริ่มดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่ท่านประธานจุดแล้วจะจุดต่อไปนะครับจากเล่มเทียนเล่มที่ท่านประธานได้จุดไว้นะครับ จะทยอยต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบนะครับทุกๆท่านที่ได้มาร่วมงานนะครับ เราถึงจะเริ่มดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับเดี๋ยว ขอ ตอนเดี๋ยวขอต่อที่ท่านนายกครับที่บนเวทีนะครับน้องต่อบนเวทีแล้วลงไปต่อข้างล่างได้เลยครับ ครับเพื่อจะได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ นะครับวันนี้เรามาร่วมพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับจากหน้าด้านหน้าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ นะครับจะทยอยจุดไปจนครบนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับเราจะจุดจนครบเราถึงจะดำเนินการขั้นตอนพิธีต่อไปนะครับ ครับทยอยจุดต่อไปได้เลยครับทยอยจุดต่อไปเลยนะครับ ครับผมแจ้งให้ท่านทราบอย่างนี้อีกนิดนึงนะครับในช่วงที่เราดำเนินการนะครับในช่วงที่เรามีการดำเนินการเข้าสู่พิธีนะครับขอให้แต่ละท่านนะครับช่วยชูเทียนยกเทียนขึ้นมาให้สูงนิดนึงนะครับเหนือบริเวณหน้าอกหรือว่าขึ้นมาถึงบริเวณหัวไหล่ได้ยิ่งจะดีนะครับ ครับขอให้ยกให้สูงนะครับเราจะไม่เอาต่ำนะครับเพราะว่าเป็นพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับ เราจะชูให้สูงนะครับ ชูให้สูงขึ้นนะครับ ครับผมด้านล่างพร้อมหรือยังครับ ครับด้านล่างพร้อมแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ กล่าว ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายประพันธ์ปัญญา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันต้นมือ พร้อมด้วย ข้าราชการตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าทั่วทั้งตำบลสันต้นมือ ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณบริเวณพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัส เป็นอันล้นพ้น เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบ ในวันที่ 5 ธันวาคม 2557 ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชม ในบุญบารมี และ มีจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงชนพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดระยะเวลายาวนาน ซึ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา พระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกุศล ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือ พระสงฆ์นิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆได้ และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา เป็นที่ประจักษ์ประทับใจของพระสงฆ์นิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้า แก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวา 2557 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพระสงฆ์นิกรทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคล ดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ประกาศสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกัน เฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมี แห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจน พระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จ พระบูรพมหากษัตริย์ ติยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ ได้โปรดดลบันดาล อภิบาล และประทานพรให้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุ ยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณ ขจรขจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญ แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ตลอด จิรัฐิกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เอง